ถ้าวันหนึ่งร่างกายที่เป็นของเราถูกบางสิ่งบางอย่างยึดร่างอาศัยอยู่ เป็นคุณ คุณจะทำยังไง Vester Studio ขอเสนอ The Devil Inside 2012 สืบสยอง หลอนอำมหิต หนังที่เราจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมในวันนี้ เป็นเรื่องราวของอิซาเบลล่า รอสซี่ ที่ตัดสินใจทำสารคดีเกี่ยวกับแม่ของเธอมาเรีย รอสซี่ เพราะย้อนไปเมื่อตอนที่เธอยังเด็กอายุได้ 8 ปี แม่ของเธอนั้นได้ก่อเหตุฆ่าคนตายไป 3 ราย เป็นบาทหลวง 2 รายและแม่ชีอีก 1 ราย สภาพศพที่สยดสยองเกือบดูไม่ได้นั้น ทุกคนล้วนแต่กำเครื่องรางของขลังรูปไม้กางเขนในมือแน่น ซึ่งหลังจากที่ก่อเหตุฆาตกรรมอันน่าสยดสยอง เจ้าตัวมาเรียก็ได้โทรหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ และทำการสารภาพเสร็จสิ้นว่า เธอนั้นเป็นคนลงมือฆ่าคนตายด้วยตัวเองทั้งหมด จากการตรวจสอบพบว่านักบวชที่เสียชีวิตนั้น มาเรียเป็นคนเชิญตัวมา ทางตำรวจก็ยังไม่แน่ใจถึงสาเหตุ หรือแรงจูงใจของเธอที่แน่ชัด สุดท้ายทางศาลก็ได้ตัดสินให้เธอไม่มีความผิด เพราะสติวิปลาส หรืออย่างที่เราเข้าใจก็คือ มีความผิดปกติทางจิต มาเรียจึงถูกส่งไปยังศูนย์บำบัดผู้ป่วยจิตเวชในนครรัฐวาติกัน กรุงโรมประเทศอิตาลี ทางด้านของอิซาเบลล่าก็ได้เผยว่าตัวเองอยากทำเพราะเธอต้องการที่จะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง มันเป็นยีนที่ถ่ายทอดหรือเปล่า เพราะไม่มีใครเลยที่สามารถตอบคำถามตรงนี้ได้ เธอกลัวว่าวันหนึ่งเธออาจจะกลายเป็นเหมือนที่แม่ของเธอกำลังเป็นอยู่ก็เป็นได้ ถ้าตามที่หมอบอกก็ได้บอกว่าแม่ของเธอเป็นโรค DID หรืออย่างที่ทราบกันก็คือโรคหลายบุคลิก สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะ โรคหลายบุคลิกก็คือ เป็นโรคจิตประเภทหนึ่งที่ตัวผู้ป่วยเองมีบุคลิกอื่นๆมากกว่า 2 บุคลิกขึ้นไป ผลัดเปลี่ยนกันออกมาใช้ชีวิต และแสดงพฤติกรรมที่แตกต่างจากบุคลิกเดิม และก่อนที่พ่อของอิซาเบลล่านั้นได้ตาย พ่อของเธอก็เล่าว่า แม่ของเธอมาเรียนั้นได้ทำร้ายคนระหว่างพิธีการขับไล่ผี เพราะมีผีเข้าสิงในตัวแม่ของเธอ ในส่วนของการทำสารคดีนี้ เธอก็ได้มีไมเคิลเชฟเฟอร์เป็นคนเก็บภาพและวิดีโอในการทำสารคดี จากนั้นไม่นาน อิซาเบลล่าก็ได้ตัดสินใจโทรไปหาโบสถ์ เพราะมันเป็นที่มาของนักบวชที่แม่ของเธอเคยเชิญมา แต่พวกเขาไม่พูดอะไร แถมยังบอกว่าไม่เคยมีบาทหลวงที่ไหนเป็นหมอผี และที่สำคัญทางโบสถ์นั้นไม่เคยอนุญาตให้ทำพิธีไล่ผีให้แม่ของเธอเลย ทำให้เธอนั้นไม่ได้เบาะแสอะไรจากตรงนี้ นอกจากไปหาโรงเรียนวาติกันกรุงโรมประเทศอิตาลีที่สอนขับไล่ผีเพื่อให้ได้ข้อมูลเผื่อเธอจะได้เข้าใจเรื่องราวแม่ของเธอให้มากที่สุด แถมเธอจะได้ไปเยี่ยมแม่ของเธออีกด้วย เมื่อเข้าไปในห้อง เธอก็ได้สัมผัสบรรยากาศในห้องที่เหล่าบรรดานักบวชแม่ชีหรือแม้กระทั่งคนธรรมดาที่สนใจด้านนี้กำลังโต้เถียงกันภายใต้หัวข้อ เราจะแยกออกยังไงกับพวกที่มีอาการจิตเวชกับผีเข้า ซึ่งการเรียนการสอนในชั้นต่างก็ดำเนินไปด้วยดี จากนั้นเธอได้มีโอกาสไปร่วมโต๊ะทานอาหารกับเหล่าผู้ที่ศึกษาสาขาวิชานี้ทำให้เธอรู้ว่าหลวงพี่เบนกับหลวงพี่เดวิดเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ดี และเมื่อแยกตัวได้แล้ว เธอก็มุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลจิตเวชเพื่อไปเยี่ยมแม่ของเธอ แม่ของเธอนั้นจำเธอไม่ได้เลย แถมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีลูก และตามร่างกายของแม่เธอนั้นก็เต็มไปด้วยรอยกรีดมากมาย แม้กระทั่งในปากของเธอก็มีแผล ถ้าสังเกตดีๆ มันเป็นรูปไม้กางเขนเกือบทั้งหมด แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ทั้งๆที่แม่ของเธอจำอะไรไม่ได้ แต่เธอบอกกับอิซาเบลล่าว่า อิซาเบลล่าเป็นผู้ที่ขัดพระประสงค์ของพระเจ้า หลังจากที่เธอบอกอย่างนั้น เธอก็ได้กรีดร้องออกมาอย่างดัง ทำให้มีทีมบุคลากรทางโรงพยาบาลต่างก็กรูกันเข้ามา เพื่อจับตัวมาเรีย ทำให้หลังจากนั้นอิซาเบลล่าตัดสินใจติดต่อหลวงพี่เบนกับหลวงพี่เดวิดเพื่อขอให้ช่วยในเคสของแม่ของเธอ หลวงพี่เดวิดนั้นเขาเป็นแพทย์แต่อยากช่วยเหลือคนจึงออกบวชเพื่อเอาเทคนิคแพทย์มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ส่วนทางด้านของหลวงพี่เบนนั้นด้วยความที่ทางบ้านเป็นพวกที่อยู่ในกรอบศาสนาอันดีงามแล้ว ก็ไม่แปลกที่เขาจะออกบวชเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เมื่อหลวงพี่ทั้งสองได้ดูคลิปวิดีโอ อันหนึ่งที่อิซาเบลล่าได้อธิบายไว้ก็คือ เธอไม่เคยเจอหน้าแม่ของเธอหลังจากที่แม่ฆ่าคนตายจนกระทั่งวันนี้ แต่สิ่งที่น่าสงสัยก็คือ แม่ของเธอรู้ได้ยังไงว่าเธอขัดคำสั่งของพระผู้เป็นเจ้า เพราะเธอเคยท้องมาก่อน แต่หมอบอกว่าถ้าคลอดออกมาเด็กจะไม่สมบูรณ์ เธอจึงตัดสินใจทำแท้ง และแน่นอนเธอไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้แม่ของเธอฟังเลย แต่อยู่ๆหลวงพี่เบนก็ได้ถามเกี่ยวกับรอยกรีดบนตัวของแม่ของเธอ และบอกว่ามันคือรูปไม้กางเขน แต่ถ้าเรามองจากฝั่งของเธอก็จะเป็นไม้กางเขนกลับหัว และไม้กางเขนกลับหัวนั้นก็คือ สัญลักษณ์ที่ตรงกันข้ามกับพระเจ้า มันหมายถึงซาตาน เบนและเดวิดตัดสินใจให้อิซาเบลล่าดูเกี่ยวกับข้อมูลที่เขาเคยทำการรักษาคนที่ถูกผีเข้า เพราะพวกเขาทำพิธีไล่ผีกันเอง โดยที่ศาสนจักรไม่อนุญาต หลายๆคนที่พวกเขาเคยเจอก็เข้าข่ายถูกผีสิงจริงๆ แต่ไม่มีใครในโบสถ์อนุญาตให้ขับไล่ผี พวกเขาเลยต้องช่วยกันอย่างลับๆ เพราะถ้าหากทางศาสนาจักรรู้ พวกเขาคงต้องปลดออกจากตำแหน่งนักบวชและถูกเนรเทศออกไป ถึงแม้ว่าพวกเขาจะทำสำเร็จในการปราบผีก็ตาม แต่ทางศาสนาจักรก็เห็นว่ามันก็เป็นเรื่องที่ผิดอยู่ดี ทั้งหลวงพี่เบนและหลวงพี่เดวิดต่างก็คิดถูกแล้วที่ปิดบังกันแบบนี้ จากนั้นหลวงพี่เบนกับหลวงพี่เดวิดได้ให้อิซาเบลล่ากับไมเคิลตากล้องติดตามพวกเขาไปยังบ้านแห่งหนึ่ง เมื่อไปถึงทุกคนตกใจกับสภาพของผู้หญิงคนนี้ ไมเคิลเซตมุมกล้องต่างๆพร้อม เดวิดจึงวัดความดัน ตรวจอัตราหัวใจเต้นและฉีดยากระตุ้นกับหญิงสาวคนนั้น พร้อมจับตาดูว่าม่านตาของเธอขยายเท่าใด เพราะรูม่านตาขยายสูงสุดได้ 9 มิลลิเมตร แต่ถ้าได้รับสารโคเคนหรือยาหลอนประสาท ยาบ้า ก็จะขยาย 10 ถึง 11 แต่ถ้าหากว่าสูงกว่า 11 มิลลิเมตร ถือว่าเป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติ และสามารถคาดเดาเลยว่าคนคนนั้นกำลังถูกผีเข้า อย่างที่คาดเลยค่ะ รูม่านตาของผู้หญิงคนนั้นขยายมากกว่า 11 มิลลิเมตร ทำให้หลวงพี่ทั้งสองช่วยกันพยายามขับไล่ผีร้าย ผีร้ายตนนี้ก็ได้บอกชื่อของอิซาเบลล่าได้อย่างถูกต้อง ทำให้เธอนั้นหวาดกลัว แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี ผีก็ได้ออกไปจากร่างของผู้หญิงคนนั้น จากนั้นอิซาเบลล่าก็ได้เชิญหลวงพี่ทั้งสองมายังโรงพยาบาลจิตเวชเพื่อช่วยเหลือแม่ของเธอ เพราะว่าแม่ของเธอนั้นกำลังถูกผีสิง เมื่อขออนุญาตเจ้าหน้าที่ทางบุคลากรทางด้านโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว หลวงพี่ทั้งสองก็ทำการฉีดยากระตุ้น แต่เมื่อรอสักระยะ แม่ของอิซาเบลล่าก็ไม่เห็นจะมีอาการที่คนถูกผีเข้ามีเลย หลวงพี่เดวิดและเบนตัดสินใจที่จะกลับ แต่อยู่ๆแม่ของอิซาเบลล่าก็ร้องออกมา และม่านตาขยายเกือบหมด ทำให้หลวงพี่ต้องเข้าไปจัดการขับไล่ผีจนสำเร็จในที่สุด หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจ หลวงพี่เบนก็ได้เอาเทปที่บันทึกมาแยกเสียงดู ปรากฏว่าในหนึ่งเสียงของแม่อิซาเบลล่ามีทั้งหมด 4 เสียง และนั่นหมายความว่ามีคนอื่นอยู่ในร่างอีก 4 ทำให้ทุกคนคิดไปในทางเดียวกันว่าอยากจะเอาเทปวิดีโอนั้นไปให้ทางศาสนาจักรดูเพื่อขอความช่วยเหลือ อย่างน้อยถ้าคนอื่นๆได้ดูคลิปวิดีโอนี้ แม่ของอิซาเบลล่าจะได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่หลวงพี่เดวิดกลับไม่เห็นด้วยที่จะไปต่อ ถ้าเกิดว่าทางศาสนาจักรรู้และไม่เห็นด้วย ทางนั้นก็จะปลดทั้งสองจากการเป็นนักบวช หลังจากที่เดวิดปฏิเสธไป เขาก็ทำตัวแปลกมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เหมือนราวกับว่านั่นไม่ใช่เดวิดคนเดิม เมื่อวันพิธีจุ่มศีลให้แก่เด็กแรกเกิด หน้าที่นี้ก็ตกเป็นของเดวิด โดยที่ไมเคิลอาสาตามไปเก็บคลิป แต่แล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝัน ตัวของเดวิดเองในตอนทำพิธี เขาก็ได้เอาเด็กกดไปในน้ำ เด็กเกิดไม่รอด แต่โชคดีที่ทุกคนในโบสถ์ช่วยกันไว้ เมื่อกลับไปถึงที่พัก ไมเคิลก็ได้โชว์วิดีโอนาทีที่เดวิดกดเด็กลงไปในน้ำให้ทุกคนดู แต่อยู่ๆไฟในบ้านก็ดับลง พร้อมกับเสียงดังเพลงเหมือนกับอะไรแตก ทุกคนไปหาเดวิด แล้วก็ได้เจอกับสภาพเดวิดที่ตาเหลือก เลือดเต็มแขน ทุกคนต่างก็กระวนกระวายหาทางออก แต่เดวิดก็ได้หายไปจากตรงนั้นแล้ว และเมื่อหันไปดูอีกทาง ก็เจอกับเดวิดที่เตรียมเข้ามาทำร้ายทุกคน ทุกคนนั้นรีบวิ่งออกไป แต่อยู่ๆตำรวจก็ปรากฏตัวเข้ามา และอาสาเข้าไปดูเดวิด แต่ตำรวจถูกเดวิดแย่งปืนไป เดวิดนั้นได้เอาปืนจ่อเข้าไปในปากของตัวเอง หลวงพี่เบนและคนอื่นๆก็พยายามห้าม แต่เดวิดกลับบอกว่าเขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เลย และเสียงนั่นก็คือเดวิดจริงๆ แต่ทันใดนั้น เดวิดก็ได้หันปากกระบอกปืนจ่อเข้าไปในปากของตัวเองอีกครั้ง และได้ยิงตัวเองตายคาที่ นั่นทำให้อิซาเบลล่าที่เห็นเหตุการณ์ที่น่าสยดสยองนั้นเป็นลมชักไป อิซาเบลล่าถูกส่งตัวขึ้นรถฉุกเฉินไปยังโรงพยาบาล ส่วนเบนกับไมเคิลก็ขับรถส่วนตัวขับมาติดๆ ทั้งสองได้มีการโต้เถียงกันกับสิ่งที่เกิดขึ้น เบนสันนิษฐานว่านี่อาจจะเป็นการย้ายร่างของผีทำให้เดวิดยิงตัวเองตาย และเมื่ออิซาเบลล่าปลอดภัยแล้ว หมอก็มาบอกเบนว่าต้องให้อิซาเบลล่านอนที่นี่ก่อน แต่เบนก็ไม่ยอม เพราะเขาก็ได้ขอให้หลวงพ่อเกลโลคนที่เป็นอาจารย์สอนในคลาสช่วย เพราะเรื่องแบบนี้มันใหญ่เกินตัวของเขาแล้ว โดยเอาตัวอิซาเบลล่าหาหลวงพ่อเกลโลให้เร็วที่สุด แต่ทางด้านหมอก็ไม่ยอม เพราะเธอจำเป็นต้องดูอาการของคนไข้ แต่อยู่ๆก็เกิดเรื่องขึ้น อิซาเบลล่าได้คลุ้มคลั่งเข้าไปทำร้ายผู้ป่วยข้างเตียงของเธอ จนเลือดสาดกระเซ็นออกมาอย่างน่ากลัว ทุกคนต่างก็ชุลมุนจับตัวเธอเพื่อฉีดยา โดยการจับตัวของเธอ แต่เธอนั้นก็ได้ทำท่าแปลกๆ จนทุกคนรีบผละออกมาจากเธอ หลวงพี่เบนก็เข้าไปช่วยเธอและเห็นได้ว่าในปากของเธอนั้นมีรูปไม้กางเขนกลับหัว ทันใดนั้นหมอก็ได้ฉีดยาให้เธอ ทำให้เธอนั้นมีท่าทีที่สงบลง ไมเคิลและเบนต่างก็พยุงเธอเพื่อไปหาหลวงพ่อเกลโลให้เร็วที่สุด แต่เมื่อเธอได้ฟื้นขึ้นมาในรถ เธอก็ได้แผลงฤทธิ์อาละวาดทำร้ายเบน ไม่เว้นไมเคิลที่ขับรถอยู่ก็ถูกเธอแผลงฤทธิ์เช่นกัน จนในที่สุดเธอก็มีท่าทีที่สงบลง แต่กลับกันในทางด้านของไมเคิลก็มีท่าทีที่แปลกออกไป ไมเคิลนั้นได้ปลดเข็มขัดนิรภัยออกและเหยียบคันเร่งจนมิด ทันใดนั้นแสงไฟรถของข้างหน้าก็สาดส่องเข้ามา หลวงพี่เบนที่เห็นดังนั้นก็หักหลบพวงมาลัยเข้าข้างทางทำให้รถพลิกคว่ำไปหลายตลบ สรุปก็คือในคดีมาเรียโรซี่แม่ของอิซาเบลล่านั้นยังคงเป็นปริศนาจนถึงทุกวันนี้ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง The Devil Inside 2012 สืบสยองหลอนอำมหิต เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกำลังใจของคุณมีค่าสำหรับเราเสมอ Vester Studio ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ